เกษตรกรตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูม นครปฐม รวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัยบ้านห้วยพระ มีสมาชิก สี่สิบ ราย ปลูกผักบุ้งจีนแบบปลอดภัยจากสารพิษเพื่อส่งขายต่างประเทศ โดยมีบริษัทมารับซื้อเพื่อส่งออกไปยังยุโรป ลุงสมพงษ์ไพรสีม่วงประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล่าวว่า
ก็ มันมีหลายอย่าง การ อบรมบ้าง
ปลูกผักบุ้งจีนมากว่า ยี่สิบ ปี เปลี่ยนจากที่เคยใช้ปุ๋ยและยาเคมี มาเป็นสารชีวภาพเพื่อให้ส่งออกได้เมื่อไม่ใช่สารเคมีจึงต้องมีวิธีปรับปรุงบำรุงดินเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี
เราต้องมีการพักดิน พักพักดินเวลาเราเราปลูกผักเนี่ยเราเราตัดไปแล้วเราก็ต้องมีการ ไถแล้วก็พักดินแล้วก็มีที่เวียน คนหนึ่งถ้าปลูกกับผักบุ้งหนึ่งไร่ต้องมีที่สามไร่ พักพักดิน พักดินเพราะช่วงพักดินเราก็หาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก เอามาใส่ไว้ เพื่อปรับปรุงดิน เราจะจะหมุนเวียนกันไปอย่างนั้นไปไปเรื่อยๆ เพราะว่า ผักมันจะได้อุดมสมบูรณ์ ถ้าเราทำเดียวๆถ้าเราทำค่ายให้บริษัท บริษัทไม่ซื้อ เพราะยังไงเราก็ทำให้เขาไม่ได้ เพราะเราออเดอร์มาทุกวันนี้เราต้องทำในรูปของกลุ่ม ในรูปของกลุ่มนี้มันมีดีหลายอย่าง เพราะเรามีผักได้ออกทุกวันเพราะเราจัดระเบียบการปลูกให้มีผักออกทุกวัน แล้วเรามีการช่วยเหลือกัน
การปลูกผักบุ้งจีนหลังจากหว่านเมล็ด ยี่สิบ วันสามารถตัดขายได้ ปีหนึ่งปลูกได้ สิบเอ็ด รอบ รอบหนึ่งได้ผลผลิตประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม ราคาประกันอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท สมาชิกจะมีรายได้ สามถึงสี่ แสนบาทต่อปี การทำเกษตรแบบแปลงใหญ่ที่เกษตรกรรวมตัวกัน ทำให้สามารถกำหนดราคาที่เหมาะสมได้ แม้ราคาผักบุ้งจีนในตลาดจะต่ำกว่ากิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท แต่สมาชิกยังขายได้ในราคาประกัน
ได้ราคาที่ที่อยู่ได้ที่ทำแล้วไม่ขาดทุนจะมีกำไรตลอด เพราะลูกค้าเราต้องซื้อเราแน่เพราะเรา ทำระบบ ของ จี เอ พี กลุ่มเราทำระบบ จี เอ พี ทำ จี เอ็ม พี ด้วย ลงลงแพ็คก็ทำ จี เอ พี
ผักบุ้งจีนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัยบ้านห้วยพระ ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร มีใบรับรอง จี เอ พี ที่ยืนยันว่าปลอดภัยจากสารพิษ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ส่งออกไปขายยังต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่อง มณภา สิริสมบูรณ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ